สวัสดีครับ คลิปนี้ยังอยู่กับเสียง เอ ไอ เช่นเคยนะครับ แต่อาจจะฟังไม่รู้เรื่องกันบ้างขออภัยไว้ณที่นี้ เนื้อหาในคลิปก็จะเป็นเนื้อหาไม่ได้สำคัญอะไรมากนักผมแค่นำเสนอมุมมองของเรื่องราว ในอดีตของเกนชินเท่านั้นครับ เราเคยสงสัยไหมว่าเกมพยายามบอกใบ้ถึงเรื่องราว ที่ยังมาไม่ถึงของเกนชินหรือเปล่าครับ จริงอยู่ที่หนังสือ Artifact เอ็น พี ซี หรือข้อมูลอื่นๆตามอาวุธ หรือสิ่งต่างๆ อาจจะนำเสนอการสปอย หรือเนื้อหาในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เนื้อหาก็ไม่ได้ตรงตามที่สปอย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี แต่มันก็ใกล้เคียงกับเรื่องราวใน quest โลกหรือ quest Archon นั้นคือเรื่องราวที่ผมจะนำเสนอและพูดคุยในคลิปนี้ครับเนื้อหาโลก จริงๆ จะบอกว่าเริ่มต้นจริงๆ จังๆ เลยคือเนื้อหาในอินาซุมะก็ได้ครับ เพราะเนื้อหาในลีเย่ที่เป็น quest โลกจริงๆ อาจจะไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนัก ต่างจากอินาซุมะที่มี quest โลกที่ค่อนข้างจะหลากหลายเช่นศาลเจ้าแมวเกาะวาตาซึเมะเกาะซึรุมิ ที่เนื้อหาแต่ละอันค่อนข้างเข้าขั้นว่าลึกซึ้งสำหรับคนที่เข้าใจ แต่หากให้พูดจริงๆแล้ว ต้อง quest ของสาวหน้ากากจิ้งจอก หรือพิธีการชำระล้างต้นซากุระศักดิ์สิทธิ์นั้น คือการสปอยเนื้อหาแบบโต้งๆ โดยที่เราไม่รู้เรื่องครับ ฮานาชิรุซาโตะหรือชื่อเก่าแรกเริ่มคือคาซาริหญิงสาวสวมหน้ากากจิ้งจอกที่ต้องการให้เราเดินทางไปที่ต่างๆ เพื่อชำระล้างต้นซากุระเธอ ไม่ต้องการให้ต้นซากุระนั้นเปื้อนมลทินของบาป และเมื่อเราทำ quest สำเร็จต้นซากุระก็จะกลับมาสวยงามดั้งเดิม คุ้นคุ้นไหมครับ ใช่แล้วครับมันคือการแอบสปอย quest Archon ของซูเมน หรือนาฮิดะ และ quest โลกบางส่วนของอารานาระ quest ของฮานาชิรุซาโตะนั้น มีความคล้ายกับต้นไม้อิมิงซุงเป็นอย่างมากที่เรานั้นพยายามช่วยเหลือนาฮิดะ และช่วยเหลือต้นไม้ที่เปื้อนไปด้วยบาป เพราะตัวรุคาชวาต้านเปื้อนไปด้วยบาปเมื่อ ห้าร้อย ปีที่แล้ว ในการล่มสลายของคาริอาทำให้เธอนั้น เลือกที่จะปักชำกิ่งไม้อิมิงซุง และเป็นจุดกำเนิดของนาฮิดะ เมื่อต้นไม้กลับไปสวยงามดั้งเดิมฮานาชิรุซาโตะก็เลือกที่จะจากไปเหมือนกับรุคาชวาต้า คือความคล้ายกันเป็นอย่างมากครับ และเมื่อเราเล่น quest โลกของซูเมนน่าเสียดาย ที่มันไม่ค่อยจะเหมือนกับ quest Archon ในฟอนเทนสักเท่าไหร่ เพราะเนื้อหา Archon ในฟอนเทน เหมือนว่าเขาจะฉีกเนื้อหาออกไปเฉพาะทางเลย แต่เนื้อหาใน quest โลกของซูเมนนั้น กลับมีความคล้ายคลึงกับเนื้อหาใน quest Archon แนกลานเป็นอย่างมากแทนครับ ตัวอารานาระจะพาเราไปยังจุดต่างๆ ที่ปนเปื้อนไปด้วยบาปจากสงครามในอดีต และพยายามชำระล้างฟังดูคุ้นๆไหมครับ ใช่แล้วครับ มันก็คล้ายๆกับ quest Archon ที่ให้เราไปพบกับภัยพิบัติของอาบิสที่โจมตีแนกลาน และท้ายสุดเราเดินทางไปกับอารามาเพื่อทำการต่อสู้กับอาบิส ซึ่งตัวอาบิสก็มีความคล้ายกันอีกด้วยที่เป็นกลมๆ และเมื่อเราปราบพวกมันจบอารามาก็กลายเป็นต้นไม้เหมือนกับการบูชายัญตัวเองของคาปิตาโนเป็นอย่างมาก เพื่อทำให้เชื่อว่าแนกลานจะอยู่ไปได้อีกนานแสนนาน คือความคล้ายกันแบบบังเอิญเป็นอย่างมากครับ และหากเรามองดูเนื้อหาในส่วนของเควโลกฟอนเทน มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนการบอกใบ้ถึงเควอาคอนของน็อตคาย ที่กำลังจะมาถึงเป็นอย่างมากครับ เพราะอะไรทำไมให้ผมคิดเช่นนั้นเนื้อหาโลกของฟอนเทน จะประกอบด้วยสีโบราณกาลที่พูดถึงเรื่องของมังกร และเรื่องราวของแอน และบ้านเด็กกำพร้าในสถาบันปรัชญาธรรมชาติ เนื้อหาจะแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่ง คือต้องการรักษาแนวคิดแบบดั้งเดิมเอาไว้มันก็คล้ายกับเนื้อหาในพวกลูกหลานดวงจันทร์ และกลุ่มที่สองที่พวกเขาเชื่อว่าภัยพิบัติกำลังจะมาทำร้ายล้างโลกอีกครั้งพวกนั้นเลือกใช้พลังอาบิส ซึ่งก็คล้ายกับฟาตุยเป็นอย่างมากที่ได้สร้างโครงสร้างบางอย่างขึ้นเหมือนกับหอคอยเกสตัน ท้ายสุดอย่างที่เราทราบกันดีว่ากลุ่มที่สองได้ล่มสลายไปในที่สุด และเป็นจุดจบของเรื่องราวของเนเซอร์คัสออโดในที่สุด ตราเนเซอร์คัสออโดนั้นก็เป็นดวงจันทร์ทั้งสาม เดนวิลและกลุ่มนักประดิษฐ์แคมเค้กก็คล้ายกับมาเมเรและสุนัขหุ่นยนต์ เพราะเดนวิลเป็นตัวตนที่มาจากมังกรเหมือนเมลูซีน แมมดานิโคนและซีลี่ก็คล้ายกับเมรี่แอนและแอน ส่วนเนื้อหาจะเป็นจริงตามที่ผมคิดไว้อันนี้ ผมก็ไม่ทราบ และยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าทุกอย่างมันมีความคล้ายกันมากในหลายๆ อย่าง และเควโลกของแนกลาน คือเควของมังกรในแนกลาน ที่มีการพูดเรื่องราวของมังกร ที่มอบความสามารถให้กับมนุษย์มันก็เหมือนการเดินทางของนักเดินทางกับไปมอน สุเรียนที่เราเลิ้งนั้นคล้ายกับไปมอนหลายอย่างมันมีความคิดจิตใจ และความรู้สึก และยังเขียนว่าคู่หูที่ดีที่สุดอย่างน่าประหลาด เรื่องราวของเควโลกแนกลานเหมือนเป็นการบอกใบ้ถึงทีเวิร์ดเมืองไซเดอร์ที่คล้ายคลึงกับทีเวิร์ดที่รวมตัวกัน เพราะถูกรวม โดยผู้ปกครองที่สัญญาจะสร้างโลกที่ดีที่สุด และเปลี่ยนแปลงจนเป็นทรราช และยังมียานอวกาศที่คล้ายกับเซเลสเทียในลอยบนฟ้าเหมือนกันอีกด้วยส่วน เนื้อหาจะเหมือนกันแค่ไหนก็คงต้องไปรอดูอีกที่ครับสำหรับคลิปที่ยืดยาวนี้ ขอจบลงเอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ